อ่ะมาจ้ามาจ้า
ค่ะได้เลยค่ะ
ไปไหมฮะ
ไม่มีคำถาม
มีพี่ป๊อกช่วงนี้แบบว่าละครเยอะมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
ทุกช่องเลือกสรรป๊อกปิยธิดา
ก็พอดีมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะนะคะพอหลังจากกักตัวกันมาก็เลยโหมทำงานกันก็ เสร็จไปเรื่องหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เหลืออีกเรื่องหนึ่งก็กำลังถ่ายอยู่ก็
เออ
อีกยาวไกลกว่าจะจบ
เออจริงๆเป็นแบบทุกช่องเลยไหมพี่ตอนนี้ที่รับไปแล้ว
ก็ไม่ทุกช่องค่ะไม่ทุกช่อง แต่ว่าเลือกค่ายที่เรา ทำงานด้วยแล้วสบายใจมากกว่าพี่ไม่ได้เจาะจงว่ามันจะไป on air ที่ช่องไหน แต่ว่าเราเลือกทีมงานมากกว่าค่ะ
อืมอืมหลายคนบอกว่าเหมือนช่วงนี้แบบได้เห็นพี่ป๊อกแบบหลายๆบทบาทด้วยอะไรแบบเนี้ย
ก็ผมทำงานก่อนค่ะ ก่อนที่จะ รับไม่ไหว <laughs> Oh my god
แต่งานผู้จัดพี่ป๊อกก็ไม่รับ
ก็ยังทำอยู่ค่ะก็ยังทำอยู่ค่ะ
ก็ยังอยู่ จะ
เออ
เดี๋ยวนี้จะมีเรื่องอะไรไหมครับพี่ป๊อกสำหรับงานผู้จัด
มีที่วางแผนเอาไว้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงเป็นตอนนี้พวกพี่ตั๊กพี่ปีเตอร์ พี่เบิร์ดเขากำลัง ประชุมกันอยู่ค่ะ ก็มีพล็อตของเราเตรียมเอาไว้แล้ว
แนวขั้นแนวละครแนวที่
เหมือนเดิมค่ะบูแอคชั่นดราม่า
อย่างเราโหม
แนวถนัด
งานหนักแบบมีจุดประสงค์อะไรไหมคะพี่ป๊อก
พี่ก็อยากมีเงินไว้ใช้ตอนแก่บ้างสิจ๊ะ
แสดงว่าเราวางแผนบั้นปลายชีวิตแล้ว
ก็คือถ้าเผื่อช่วงนี้ยังทำงานไหวก็ทำค่ะ แล้วก็ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรา งานที่เราเลือกทำเนี่ย ก็เป็นงานที่เรารักเราชอบอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เน้นปริมาณค่ะ
อืม
แต่
ไม่จริงๆแบบว่ามีขีด limit ให้ตัวเองไหมคะว่าแบบจะทำไปอีกกี่ปีอะไรแบบเนี้ย
กี่ปี
ไม่มีเลยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าที่จะรู้สึกว่าเรา ไม่ชอบแล้ว แต่ตอนนี้ยังชอบอยู่ก็
อืม
แต่ก็ยังไม่คิดเกษียณงานในวงการใช่ไหมคะพี่ป๊อก
รับค่ะ ยังไงนะคะ ยัง
เกษียณงานในวงการ
อ๋อยังค่ะยังก็ไปเรื่อยๆค่ะ
นะครับ
จะเกษียณต่อเมื่อ ไม่มีเรื่องที่เราชอบ เราก็จะหยุด
แสดงว่างานละครตลอดเวลาที่มาเนี่ยคือต้องมีบทมาให้พี่ป๊อกชอบแบบถึงจะรับเล่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ทำงานที่เราไม่ชอบได้แล้วเราก็ยังดีใจที่เรายังสามารถเลือกได้
อืม อืม
ว่าเราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เราชอบเท่านั้นก็ขอบคุณมาก
มันมีหลายบทบาทมากเลยพี่ป๊อกเล่นมาแล้ว
เล่นหมดเลย
เออ
ได้หมด
เออแล้วจะมีบทไหนที่อยากจะเล่นเป็นพิเศษไหมฮะว่าเออเรื่องอยากเล่นบทแนวเนี้ยแต่ยังไม่เคยได้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเล่นเป็นพระเอกเลยจริงๆชีวิต
เอาจริงๆเหรอ
เล่นเป็นอะไรคะ
งั้น
<laughs> ใครจะเคยเล่นเป็นพระเอก
เล่นเป็นอะไรนะคะพี่ป๊อก
พระเอก
พระเอก
เออ
มันจะยังไงดีคะ
พูดเลย
สลับร่างไหมฮะซีรีส์วายสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็สลับอะไรนะ
วายไหมคะพี่ป๊อก วาย
why ใช่ไหม
เอาวายสักเรื่องไหมฮะ
Why you like that
อะไรแย่
ไม่ใช่สิ
เก๋นะเป็นได้ไหมฮะขอเต้นหน่อย
จะบอกว่า ไอ้ประเภทที่สลับตัวก็เคยเล่นมาแล้วค่ะ ไม่ได้แปลกใหม่อะไรก็คือเราเป็นนักแสดงรับจ้างค่ะเล่นได้หมด ถ้าเผื่อเราชอบ
พี่ป๊อกถามถึงความรักนิดนึงกี่ปีแล้วคะตอนนี้กับพี่
19 จะ19ปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่19ปี
เหมือนเดิมค่ะตลอดเราก็พยายามทำตัวให้เรารู้สึกว่า สดชื่นอยู่เสมอความสดชื่นของเราก็คือการไม่ค่อยได้เจอกัน
อ๋อเหรอทำไมอ่ะพี่
เป็นอุปสรรค
ไม่ใช่
ป๊อก
ใช่ไหมคะ
แย่จังเลยเพราะว่าพี่ตั๊กงานเยอะมากค่ะพี่ป๊อกก็งานเยอะพอสมควรก็เลย เจอกันเฉพาะตอนกลางคืนแต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วนะก็คือต่างคนต่างทำงานในสิ่งที่เราชอบ
อืม เออหรือว่าจุดนี้มันคือเคล็ดลับแม้ที่แบบไม่ค่อยได้เจอพอมาเจอเลยคิดถึงกันเลย
ไม่
มา
<laughs> มันเป็นไปเองมันจะพัดจะปลูค่ะน้อง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จู่ๆมันก็เป็นไปเองแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เราจับจุดนี้แหละมาเป็นเคล็ดลับของเราละกันว่า
เออ
ถ้าเราเจอ24ชั่วโมงเราอาจจะ
มันจะน่าเบื่อ
น่าเบื่อเราอาจจะแบบเบื่อกันไปข้างหนึ่งเอาเป็นว่า พอด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็เลยอ่ะเป็นข้อดีเลยละกัน
เออจริงๆมีคนมาขอเคล็ดลับบ้างไหมพี่เรื่องแบบการ
แล้วอย่าง
ก็พยายามจะบอกนะคะบอกว่าให้กลับไปถามคุณพ่อคุณแม่เถอะเพราะว่าพี่เองอ่ะไม่ใช่คู่แรกของโลกที่คบกันมาได้ยาวนานขนาดนี้พวกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเขารักกันมานานไปขอเคล็ดลับจากท่านดีกว่าค่ะ
ดูแล เออ อืม
แล้วอย่างนี้เวลามีเวลาเติมหวานความสวีทหวานของเรามีไหมคะพี่ป๊อก
แค่ได้กลับบ้านนอนกอดกันก็โอเคแล้วล่ะ
อื
ความระแวงตอนนี้หมดไปแล้วใช่ไหมคะพี่ป๊อก
ม
มันเราไม่ได้ระแวงค่ะเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจซึ่งกันและกันเขาสนุกกับงานของเขาเราสนุกกับงานของเราแล้วก็มันสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้เราไป เจอกับคนรอบข้างแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขมากกว่า
พี่ป๊อกที่ไม่ค่อยได้เจอกันนี่คืออยู่คนละบ้านหรือไงฮะหรือว่า
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ Yes
แต่ว่าไม่ค่อยได้ <laughs> เห็นบอกว่าไม่ค่อยได้เจอกัน
Yes ไม่หมายถึงว่าเช้าตื่นมาเจอหน้ากันแล้วก็เอ้ย bye bye
ทำงานคนละเวลา
bye bye แล้วก็ออกไปทำงานแล้วก็กว่าจะกลับมาเจอกันก็ตอนดึกแล้ว
อ่า
บางทีบางคนหลับแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยก็ good night แล้วก็นอนอ่ะกอดกันก็โอเคแล้วเนาะ
เอา
ความเสมอต้นเสมอปลายมันมีมากขึ้นหรือเปล่าครับพี่ป๊อก
ถ้าเสมอต้นเสมอปลายมันจะไม่มีมากขึ้นหรือน้อยลง
มันเลย มันเลยจุดนั้นมาแล้ว
ก็คือ พี่ว่าเอาเป็นว่าทำทุกอย่างอะไรที่เกิดขึ้นมามันเป็นสิ่งที่ดีหมดเราก็ปรับใช้ตรงนั้นดีกว่าไม่ว่ามันจะมากขึ้นน้อยลงอย่าไปสนใจเลยช่างมัน
เออ เออเออ
แต่ยืนยันคำเดิมว่ายังไม่มีเนาะ
พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่เอาแล้วเนาะ <laughs>
พี่อายุ
ไม่แต่เห็นแบบหลังๆลงหลานไงว่า
เออหลานมาก
หลานก็โตแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อพี่มีลูกตอนนี้เนี่ยพี่ลูกพี่พิการนะ
แต่ พี่ป๊อกหลายคนยังรอลุ้นอยู่ไงว่าแบบอยากเห็นเลย
ก็ด้วยสภาพของพี่อ่ะพี่เป็นคนใจร้ายอ่ะ
อ่า
มีลูกไม่ได้หรอก
เออ
ก็คือไม่มีอยู่ในความคิดเลยตอน
ก็ตัดไปแล้ว
ยังยืนยันคำเดิม
มันหมดวัยแล้วล่ะจ้ะน้องเอ้ยเอาเป็นว่านับถอยหลังว่า
อืม
หมดประจำเดือนเมื่อไหร่ดีกว่า
มีความสุขในแบบว่าสองตายายเนาะ
happy กับงานนะพี่ป๊อก
ใช่มีความสุขกันแค่นี้ดีกว่าค่ะพี่เป็นคนง่ายๆ
งาน
อ่า
ค่ะ
พิธีกรล่ะคะงานพิธีกร
โอเค
งานพิธีกรค่ะก็มี MasterChef ค่ะยังทำงาน MasterChef อยู่ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะซีซั่นใหม่รับรองว่าเหนือความคาดหมายแล้วก็เดือด
อ่า
แล้ว
ความแซ่บยังเหมือนเดิม
ค่ะ
เราไม่อยากบอกว่ามันแซ่บมากขึ้น
แต่ว่ากินหน้ามาแล้วนะพี่ป๊อก
เราตื่นเต้นมากแต่ว่าคือเราอยากบอกคุณผู้ชมทุกคน แต่ว่าเราบอกไม่ได้จริงๆว่ามันแซ่บขึ้นจริง ๆ ค่ะไปรอลุ้นนี่ขนาดพูดเองยังตื่นเต้นเลยอยากไปถ่ายเร็วๆละ
แซ่บด้วยสุดปังด้วยเนาะ
ที่สุด
ปังปุริเย
โอเคค่ะ
Oh my god.